เพิ่งถอยรถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูเทสลาป้ายแดงมาหมาดๆไปเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนนะคะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง สไปร์ท SPD หรือว่าสไปร์ทเนติเจน เจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สิบสี่ ล้านคนแต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจขับรถไปทำคอนเทนต์ โดยการขับรถนะคะลงไปริมชายหาด ที่หาดปากน้ำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร แต่ว่าเทสลาของเจ้าตัวดันติดหล่มทรายขึ้นมาไม่ได้ค่ะ ซึ่งสไปร์เองนะคะก็ได้บอกว่าถามคนแถวนั้นแล้วว่าสามารถขับลงไปได้ไหม และก็มีคนบอกว่าได้เขาก็เลยขับลงไปนั่นเองค่ะ เจ้าตัวก็กังวลเสี่ยงว่ารถจะพังเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยช่วงน้ำทะเลกำลังขึ้นพอดีค่ะ แต่ก็โชคดีที่ได้ชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะมาให้การช่วยเหลือ แต่การกระทำของเจ้าตัวนั้นแน่นอนค่ะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันอย่างมากเลยนะคะ และไม่ใช่ชื่อของสไปร์เท่านั้นค่ะที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียล เพราะเรื่องนี้ก็ยังลามไปถึงสาวคนสนิทของเจ้าตัวอย่างอุงเอิงอีกด้วย ซึ่งถ้าใครได้ติดตามช่วงก่อนหน้านี้ก็คือว่าอุงเอิงเพิ่งจะผ่านพ้นดราม่าครั้งใหญ่มาได้ค่ะ และเจ้าตัวก็เพิ่งจะมีภาพมีคลิปที่ไปร่วมทริปกับหนุ่มสไปร์แล้วก็แก๊งเพื่อนๆนะคะ ไม่แน่ว่าจะมีการถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แฟนๆเนี่ยก็ยังคงสงสัยในเรื่องนี้อยู่ค่ะ ขณะที่ทางโซเชียลของสาวอุงเอิงเองนะคะ ด้าน TikTok เนี่ยปลิวไปแล้ว ส่วนใน ไอ จี เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรอีกหลังจากที่เคลียร์ดราม่าครั้งก่อนค่ะ โดยโพสต์ที่สาวอุงเอิงปิดคอมเมนต์ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม งานนี้หลายๆคนก็สงสัยอีกอย่างนะคะว่าตอนที่สไปร์ขับรถริมชายหาดเนี่ยมีสาวอุงเอิงอยู่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางคนค่ะจับผิดภาพว่าผู้หญิงคนนี้ที่เห็นเนี่ยใช่อุงเอิงไหม แล้วก็ได้มีการซูมภาพให้ได้เห็นกันด้วยนะคะหลายคนแห่เข้ามาเมนทันทีค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็พูดไปในเสียงเดียวกันเลยนะคะว่ายืนยันไม่ใช่อุงเอิงแน่นอน บางคนก็บอกเลยว่าอุงเอิงไม่ได้ไปแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ บางก็อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยสังเกตดูแล้วไม่ใช่อุงเอิงแน่นอน อย่างชาวเน็ตรายนี้นะคะก็บอกว่าไม่ใช่พี่เอิงครับ คนที่อยู่ที่นั่นยืนยันแล้วน่าจะเป็นผู้ปกครองเด็กมาขอถ่ายรูป ไม่ใช่นะ คือพี่เอิงไปกินข้าวกับพี่เขาที่นั่น และกลับไปให้พี่เขาทำคอนเทนต์คนเดียวครับ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับหรือว่าติดตามคู่นี้อยู่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่สไปร์เจอกับดราม่าเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ทางด้านของสาวอุงเอิงก็มักจะออกมา take action ออกตัวปกป้องสไปร์อยู่ตลอดค่ะ แฟนๆก็เพิ่งจะดีใจที่ได้เห็นอุงเอิงมีโมเมนต์กับสไปร์อีกครั้ง แต่พอเกิดเรื่องราวดราม่าครั้งนี้ขึ้นนะคะ ก็ทำเอาใจหายกันอีกแล้ว ลุ้นว่าจะได้เห็นโมเมนต์ของคู่นี้อีกทีเมื่อไหร่ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวครั้งนี้จะจบลงยังไงนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ส่วนที่หลายๆคนถามถึงสาวอุงเอิง ทั้งคู่จะกลับมามีโมเมนต์ด้วยกันอีกเมื่อไหร่ ก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วล่ะค่ะ